สนับสนุนโดย มูลนิธิ Miracle of Life ว้าว บันเทิง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กำลังโพสต์กันอย่างหล่อๆสวยๆเลยนะ
นะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
<laughs> ว้าวบันเทิง
ว้าวบันเทิงค่ะ สาระบันเทิง
แบบไม่จำกัดค่ายครับผม
ค่ะวันนี้พบกับบัดดี้สุธาดาค่ะ
รุทไรเดอร์สี่ครับ
ค่ะทำไมต้องบอกหมายเลขล่ะคะ
ครับผม ก็เป็นเป็นเอกลักษณ์และก็เป็นสัญลักษณ์ของตัวเองแหม
อ่านะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็พบกับพวกเราสองคนมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะเพราะว่าเราเป็นบันเทิงของทุกคนในครอบครัวค่ะ
ใช่ครับผมใช่ครับ ใช่ครับผมมาเริ่มที่ช่วงแรกของเรากันเลยนะครับผมว้าวอินเตอร์กับน้องยูมินคนสวย
ค่ะ
ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ตามน้องยูมินไปกันเลยครับผม
สลังเฮโยยูมิ
เซ โยยูมิน
น
สรังเฮลค่ะ พี่บดีพิรุธค่ะ และนี่ก็คือช่วงว้าวอินเตอร์กับยูมินค่ะ ว้าวอินเตอร์วันนี้นะคะ เราจะพาไปไกลหน่อยไปฝั่งฮอลลีวูดค่ะ ไปดูซิว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังมีข่าวฮิต ข่าวอะไรที่ติดกระแสกันบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะคะ ออกอาการเซ็งๆ และชักจะไม่สนุกแล้วกับนักร้องสาวสุดแนวนะคะ อย่างสาวไมลี่ไซรัส เมื่อมีข่าวมาว่าเธอเนี่ยเสียชีวิตแล้วจากการใช้ยาเกินขนาดในบ้านพักที่ แอล เอ นะคะ โดยมีข่าวมาเมื่อวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมา ข่าวลือที่ว่าไมลี่เนี่ยเสียชีวิตเนี่ยเริ่มจากที่ อินสตาแกรม ของไมลี่เนี่ยไม่มีการอัปโหลดภาพเพิ่มเติมตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบแปด แล้วนะคะ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเธอกำลังใช้เวลาอยู่กับแฟนใหม่ต่างหากเองนะคะ แถมมีความสุขอยู่กับรักครั้งใหม่ด้วย เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเธอยังสบายดีอยู่ค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ต่อกันที่ลินซี่โลฮานนะคะ หลังจากลั่นแล้วว่าเนี่ยจะกลับตัวว่าขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้เพิ่งจะรับรางวัลนะคะจาก Biggest Comeback Award จากเวที Biggest Comeback Award สองพันสิบสี่ ไปนะคะ ดาราสาวเจ้าปัญหาลินซี่โลฮานเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อ บี บี ซี นะคะว่าขอโอกาสกลับมาทำงาน และสัญญาว่าจะไม่เหลวไหลอีกนะคะ ลินซี่บอกว่าเธอเนี่ยจะเลิกเป็นสาวสังคมเที่ยวกินดื่มแล้ว แล้วก็จะกลับมาตั้งใจทำงานค่ะ และมาถึงข่าวสุดท้ายนะคะ นอกจากจะรับบทเป็นมหาเศรษฐีซูเปอร์ฮีโร่ในหนังเรื่อง Iron Man กันแล้วนะคะ ชีวิตจริงของโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์เนี่ยก็ทำรายได้มหาศาลเช่นเดียวกันค่ะ และล่าสุดนิตยสาร Forbes นะคะ ได้จัดอันดับให้เขาเป็นนักแสดงที่มีรายได้มากที่สุดอันดับหนึ่ง เป็นปีที่สองติดต่อกันแล้วค่ะ เจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ โอ้โห ถือว่าเป็นนักแสดงที่มีคุณภาพแล้วก็ได้รายได้สูงที่สุดด้วยนะคะ น่าชื่นชมจริงๆ ค่ะและนี่นะคะก็คือว้าวอินเตอร์ที่มีนำมาฝากกันในวันนี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะพี่บัดดี้พี่รุธคะ
อืมเป็นไงคะพี่รุธ
น่าสนใจใช่ไหมคะ
พี่รุธเป็นอะไรอยากจะมีเจ็ดสิบห้าล้านกับเขาบ้างเหรอ
ไอรอนแมนไงปล่อยแสง
หน้าไอรอนแมนได้นะคะพี่
เป็นไอรอนแมนผมชอบเรื่องนี้
ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ก็ไม่ต้องไอรอนแมนนะคะถ่ายข้าวบดินให้จบก่อนนะคะได้ข่าว
ครับ
อ่ะแล้วค่ะ
เออ
กลับมาที่เรื่องราวของดิฉันบ้างดีกว่าค่ะน้องหนุ่มๆคนนี้น่ารักมากรออยู่ค่ะวันนี้คทากรใจจีนานะคะจะพาไปติดตามบรรยากาศของการเปิดตัวแล้ว เอ เอฟ ปีนี้เป็นซีซั่นสิบเอ็ดแล้วนะคะจะเป็นอย่างไรติดตามจากคทากรใจจีนาค่ะ
ใช่ครับ ครับผม
True Vision ร่วมกับ True for You ครับ เปิดปฏิบัติการล่าฝัน Academy Fantasia ครั้งที่ สิบเอ็ด โดยทำการเปิดตัวนักล่าฝันทั้ง สิบสอง คนตัวจริง จากผู้ที่ไล่ตามความฝันอย่างมากมาย รวมถึงเหล่าบรรดาแฟนคลับที่ตามมาให้กำลังใจนักล่าฝันกันอย่างมากมายเลยครับ โดยปีนี้ได้เพิ่มกติกาใหม่ให้มีความเข้มข้น เพื่อที่จะดึงเอาความสามารถและความเป็นตัวตนที่แท้จริงออกมาโชว์ได้อย่างเต็มที่ครับ พร้อมเชิญป้าแจ๋วครับ ยุทธนาลอไพบูลย์ที่กลับมานั่งแท่นเป็นคุณครูใหญ่อีกครั้ง และที่พิเศษกว่านั้นครับ Dance Training คุณครูเจไดที่การันตีผลงานเป็นผู้ตัดสินคนไทยคนแรกในรายการ Hip Hop International
ปีนี้เรามาช่วยเด็กๆนะคะ ให้เก่งมากยิ่งขึ้นในเรื่องเต้นโดยทั้งทีม Harlem Shake ของเรานะคะ ก็เตรียมรูปแบบการสอนเต้นนะคะ แล้วการทำโชว์ที่หลากหลาย คิดว่าน่าสนใจกว่ากว่าทุกๆ ปีนะคะ เพราะว่าเราวางหมากไว้อย่างแบบเข้มข้นจริง ๆ ค่ะ
ด้านคุณอรรถพล ณ บางช้าง รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายรายการ True Vision ได้บอกว่า เอ เอฟ ถือเป็นปรากฏการณ์แห่งความสุข และความประทับใจระหว่างนักล่าฝันและแฟนรายการที่มีความเหนียวแน่นกันมานานมากกว่า สิบ ปีครับ
เราไปสร้างสตูดิโอไว้ที่ บริเวณใกล้บ้านเลยบ้านที่ที่น้องๆเขาอยู่นะครับ น้องๆเขาก็จะถูก train อยู่ในบ้าน และไม่ต้องเดินทางไปไกล ก็คือออกมาจากบ้านก็เข้าเวทีคอนเสิร์ตนะครับ
และนี่ครับคือเหล่าบรรดานักล่าฝัน Academy Fantasia Season สิบเอ็ด นี้ครับผม ธนกรใจจินา Wow Bunthoeng รายงาน
อะไรคะ พี่คทาเขาไปล่าฝัน
ฮะ
แล้วคุณพี่รุธเป็นอะไรคะ
ก็ไม่เคยดูรายการนะเวลาผมดูผมก็จะแบบตื่นเต้นคนที่จะรอลุ้นเอ๊ะ
ทำไมคะ
วี สี่คุณ ได้ไปต่อครับอู้มันตื่นเต้นมากไงฮะเราก็เลยก็เลยแบบอารมณ์นี้ไงเราก็ถ่ายทอดอารมณ์นี้มาใช่
อ๋อเหรอคะวีซีเหรอคะ เอ่อ ถ้าไรเดอร์ดูอยู่นะคะก็โหวตให้คุณนิรุตนะคะว่าเมื่อไหร่จะออกไปสักทีนะคะเอาละค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะก็ติดตามกันได้แล้วหลังจากนี้นะคะน้องๆที่อยู่ในบ้านเนี่ยถ้าตอนนี้เขาอยู่ในบ้านไงแล้วถ้าใครออกจากบ้านมาเมื่อไหร่นะคะเขาจะมา
โอเคครับผม ใช่ฮะ ถ้าออกมาเมื่อไหร่เนี่ย เราจะเชิญไปที่รายการของเรา
ใช่แล้วค่ะก็จะมาที่รายการของเรานะคะทุกวันจันทร์หลังจากที่เขามีการ
ใช่แล้วครับ
โหวตกันทุกคนก็จะออกมาแบบ
ใช่ ไม่ต้องเสียใจถ้าโดนโหวตออกครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
มารายการเราได้ครับผม
อืมนะคะเราก็จะติดตามกันเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเราเป็นรายการที่แบบเปิดรับทุกอย่างแล้วก็ให้ทุกโอกาสกับน้องๆทุกคนที่มีความฝันนะคะเราเป็นสาระบันเทิงแบบไม่จำกัดค่ายไง
ใช่ ใช่ครับผม
เอาละค่ะช่วงนี้ไปพักกันก่อนช่วงหน้ากลับมาติดตามกับซุปตาดาวรุ่งดวงใหม่น่ารักแล้วก็หล่อมาก
หล่อมากครับ แต่น้อยกว่าผมนิดนึง
ๆอาจารย์เอาเป็นว่าช่วงนี้ไปพักกันก่อนนะคะคุณผู้ชมคะ
ครับผมพักสักครู่ครับ
พบกันที่นี่กับ Wow Bunthoeng ครับผม
ว้าว บันเทิง ว้าว ซุปตา
ไม่จำเป็นต้องสนใจ แค่อารมณ์ของคนที่มันน่ารักใคร ใจที่เทให้เธอไม่เคยหวั่นไหวอะไร คงมีผิดใช่ไหมให้เอ แค่ follow your timeline ดู status เธอแล้วมันก็ so fine ใครจะมาเม้นเธอเอาเลยช่างเขาตามสบาย ไม่เกี่ยวไรกับฉัน แค่แอบจิ้นพอประมาณที่ใจฉันมันต้องการแค่เท่านี้ แค่นี้ fall in love with you มันก็สุขหัวใจไม่ต้อง fall in love เธอไม่ต้องสนใจ ไม่ได้อยากขอเป็นแฟน I'm just fall in love แค่นั้น ไม่ต้องมารักกันคิดได้มีเธอในฝัน แค่นี้ fall in love with you อันนี้เต้นอาราบิกนะพี่
เอาคุณบัดดี้ไปไหนเรา
พี่
ปล่อยให้ผมมาเต้นอยู่คนเดียว
หนูกำลังงง ว่าอะไรอะไรอะไรทำให้พี่เป็นแบบนี้คะ
อ่ากล่าวต้อนรับน้องเฟิร์สก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับน้องเฟิร์สภารดานะคะโอ้โหดีใจมากๆเลยที่วันนี้ได้มีโอกาสเจอน้องเพราะว่าเ
สวัสดีครับ ครับผม
ครับ
ป็นแฟนละครของน้องคุณผู้ชมคือ
ใช
ขอบคุณมากครับ
่
ติดตามอยู่นะคะจากละครเพิ่งจบไปไม่นานนี้ก็คือเรื่องคิวบิกนะคะจากช่อง
ครับคิวบิครับ
ใช่
สามแล้วก็เป็นนักแสดงสังกัดช่องสามดาวรุ่ง
ใช่ครับ
โอ้โหมาแรงมากๆเลยแต่ว่าหลายๆคนอ่ะไม่รู้ว่าน้องเขามีความสามารถพิเศษก็คือร้องเพลงแล้วตอนนี้ก็คือมีซิงเกิลเป็นของตัวเอง
ใช่ครับ ซิงเกิลแรก
ซิงเกิลแรก Fin in Love ฮะที่ร้องไปเมื่อกี้นี่เองเพลงนี้เองใช่
ด้วย นะคะ Fin in Love ใช่เพลงนี้เลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะคะเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้ก็เอ่อเพิ่งปล่อยอย่างที่บอกครับก็ปล่อยซิงเกิลแรกออกมาแล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีละครเรื่องต่อไปครับ ชื่อว่าใ
อือฮึ
อืม
ต้เงาจันทร์ครับของค่ายทีวีซีครับช่องสาม
อ๋อ
อืมแล้วเป็น
เร็วๆนี้ใช่ไหมฮะ
เร็วนี้ครับ
ยังไงบ้างคะกับแบบ ละครเรื่องแรก on ไปแล้วแล้วก็
ละครเรื่องแรก
feedback กลับมาแบบโอ้โหคือทุกคนถามมากว่าคนนี้เป็นใครคือในเรื่องเนี่ยน้องเขาจะเล่นเป็น
รับบทเป็นแดนนี่
รับบทเป็น
ใช่แดนนี่
ใช่ไหมแดนนี่
แดนนี่นะคะก็คือจะเป็นคู่ซี้กับนางเอกก็คือ
ทาเปียครับ กับนางเอกครับใช่
อืม
จะมีอะไรก็คือจะต้องคุยกับมิ้นท์ชาลิดาตลอดเวลาในเรื่อง
ใช่ครับ ก็เหมือน
ใช่
ใช่ไหมคะ
จะจะออกแนวแบบเป็นคู่กัดกันด้วยอย่างเงี้ยแต่ว่าก็แอบก็ช่วยกันตลอดอะไรเงี้ยครับก็ก็จริงๆเนี่ยของเฟิร์สต้องพูดก่อนว่าเริ่มแรกเนี่ยคือเริ่มมาจากการร้องเพลงก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็พอแบบได้มีโอกาสประกวดรายการหนึ่งก็คือรายการ
อืม นะคะ
Thailand's Most Famous ขวัญใจ Thailand ทางช่องสาม
อือหือ
อืม
ค่ะ
ก็คือเป็นรายการร้องเพลงครับก็พอพอ
อ๋อ
ชนะรายเอ้ยพอชนะรายการนั้นเนี่ยก็ได้มีโอกาสเข้าช่องสามครับแล้วก็
อ๋อ
มีโอกาสได้เรียน acting ในช่องสามแล้วก็โชคดีที่แบบว่ามีละครเข้ามาเลยได้
อ
cast ได้
อื
ืม
มได้เซ็นสัญญากับช่องสามก่อนที่จะ
ใช่
ใช่ครับ
เล่นละครใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อก็เลยเล่นเรื่องคิวบิก
โอ้โห ใช่แล้วแบบไม่อยากจะบอกเลยอ่ะพี่รุธ
คิวบิกนั่นเองครับ
คือพี่รุธนะรุ่นพ่อน้องเลยอ่ะ
เออผมก็ผมก็ยังละเออน้องเฟิร์สอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ยังยังฮะ สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดเองโอ้โหห่างกับพี่
สิบเจ็ด
โอ้ยแค่สองปีเองนะไม่ต่างกันเลยนะ
<laughs> เป็นรอบเป็นรอบคุณผู้ชมค่ะยี่สิบปีขึ้นไปค่ะดิฉัน confirm ค่ะยี่สิบปีกว่านะคะ
แม้กับคุณก็ครึ่งหนึ่งเหมือนกันแหละ
เอาไม่เป็นไรก็ยังน้อยกว่าพี่รายการคือจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าคือหลายๆคนมีฝันแล้วก็คือเหมือนที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อกี้ได้ก่อนเข้ารายการเนี่ยนะคะมีโอกาสได้ได้อ่านแล้วก็คือ
ครับ
น้องเขาบอกว่าคือเขาบอกว่าเขามีคำพูดประจำตัวนะบอกว่าผมว่าผมเนี่ยทำได้ครับแล้วก็มันเป็นคำพูดที่ติดปากของน้องเฟิร์สเล่าให้ฟังนิดนึงว่า
จริง
อืม
เป็นยังไง
จริงๆเนี่ยคำพูดเนี้ยจริงๆมาจากแค่ครั้งเดียวอะพี่แต่ว่าเป็นครั้งเดียวแต่ว่าเป็นครั้งแรกในรายการครับที่บอกว่าที่บอกว่าเฟิร์สแบบเพิ่งเข้ามาในรายการแล้วแบบเหมือนเขาถามว่าแบบแบบมั่นใจมากแค่ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าผม
อือหือ อืม
อืม
ทำได้อะไรเงี้ยมั่นใจ
ใช่ซึ่งซึ่งเราก็งงเพราะว่าจริงๆเนี่ยจากการเป็นนักแสดงเนี่ยนะคะแล้วก็การเป็นนักร้องเนี่ยจริงๆแล้วหาคนที่แบบจะ
ใช่
ครบทั้งสองแบบเนี่ยมันยากแล้วคือจากการที่เราเองได้ติดตามผลงานน้องเนี่ยกับผลงานเรื่องแรกคิวบิกเนี่ยคือเขาทำได้ดีมาก
ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ครับถือถือว่า
นะคะแล้วก็
ครับ
ถือว่าถือว่าเก่งนะสำหรับละครเรื่องแรก
แล้วก็บอกได้เลยว่า คือครั้งแรกที่เขาเล่นเนี่ยโอเคช่องสามเหมือนกันแต่ว่าครั้งแรกที่เล่นเนี่ยเล่นกับค่ายยูมาของป้ายุวดีนะ
ใช่
ใช่ครับ
คะแต่ว่าพอพออีกครั้งหนึ่ง
ซึ่ง
ซึ่ง
เรื่องใหม่กับกับของเอ่อทีวี
ทีวีซีครับ
ทีวีซีของ
ซีนะคะก็เป็น
อาปิ่นอาปิ่น
พี่ปิ่นนะ
อปิ่น
อาปิ่น
ใช่
นะคะก็ก็เรียกได้ว่าแสดงว่าตอนนี้เนี่ยแบบทุกคนอ้าแขนรับแล้วแล้วก็ที่สำคัญคือน้องใสมากคุณผู้ชมแบบสิบเจ็ด สิบแปดเองอ่ะ
ครับ
ก็ไม่ต่างกันนะผมดูแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
ก็
ก็โอเคนะน่าพอๆกันนะครับ
ใกล้เคียงกันอยู่ครับ
อะไรคะพี่อะไรที่ไม่ต่าง ความสูงอะได้นะแต่อย่างอื่นอะต่างนะคะคุณผู้ชม
<laughs> โอเคก็ผลงานของน้องตอนนี้ก็ละครเรื่องต่อไปนะครับ
ก็มีละครเรื่องต่อไปครับ
อือหือ
แล้วก็ยังมีอีกนะนอกจากซิงเกิลเล็กนี้
ใช่ครับ ก็จริงๆเนี่ยก็เดี๋ยวจะมีผลงานละครต่อมาเรื่อยๆแต่ว่าต้อง
ต่อมาเรื่อยๆใช่ไหม
อือหือ
ขึ้นอยู่กับทางผู้ใหญ่ครับว่าจะเป็น
แล้วเออพี่ถามนิดนึงเวลาที่เรารับมาแต่ละบทเนี่ยอย่างเรื่องแรก character เป็นแบบนี้แล้วเรื่องต่อไป character เป็นยังไง
เรื่องต่อไปก็ ฉีกฉีกมากค่อนข้างฉีกนะเพราะว่า
ยังไงคะทำการบ้านหนักไหม
หนักมากครับเพราะว่าแบบอ่าเกริ่นนิดนึงก็ต้องบอกว่า
เป็นแนวไหนครับบู๊ไหมฮะดราม่าหรือว่าอะไรอ๋อไม่บู๊นะ
ไม่บูครับออกออกดราม่ามากกว่าใช่ใช่
อ๋อดราม่าใช่ไหมครับ
อืม
บอกว่าต้องท้าทายแบบเกือบทุกซีนเลยใช่ครับก็อย่างอย่างอย่างเรื่องแรกเนี่ยเล่นเป็นแดนนี่ทาเปียใช่ไหมครับก็
อืม
อือหือ
มันก็จะออกแบบใสๆหน่อยอะไรออกกวนๆใสๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอแบบพอมาพอมาเป็นเรื่องใต้เงาจันทร์ที่
กวนๆใช่ อือหือ
พลิก character เลยเปลี่ยนเลย
ใช่พลิก character เลยใช่ครับ
อืมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เป็นแบบออกแบบ dark dark นิดนึงอะไร
แล้วเล่นคู่กับใครเรื่องนี้
อ่าเรื่องนี้เล่นเป็นน้องของพี่เกรทวรินทร์ครับ
อือหือเกตวริน
อ๋อน้องคุณเกตวริน
เป็นน้อง
ทร์ค่ะ
ทร์
คนละแม่ครับผม
อืมแต่คนนั้นรู้สึกว่าผิวเขา
อืม
น้องคนละแม่
<laughs> ดีนะคนละแม่
นี่นะคะ
คนละแม่ฮะแต่ว่าไม่ค่อยถูกกันในเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอเค
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยววันนี้มารายการเราทั้งทีเนี่ยนะคะก่อนจะจากกันไปเนี่ยเรามีของที่ระลึกที่จะ มอบให้กับน้องแล้วก็
ใช่ครับ
อ่า
ครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มาจนถึง
อ่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขนาดนี้นะคะนี่เป็น Teddy House นะคะ
ให้บัดดี้เป็นคนมอบนะฮะ ครับผม
เย่
อ่ะพี่มอบให้แล้วก็
ขอบคุณมากครับ
ใช่
ดอกไม้จาก The Fairy Rose นะคะ
ใช่ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
มอบ
มากนะครับ
ขอบคุณ
ให้ด้วย
ที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะ
ครับ ขอบคุณ
ใช่
ครับผม
ครับ
แต่ว่าถือไว้ก่อน
เดี๋ยวละอ่า
ก่อนจะจากกันไปให้น้องเนี่ยร้องเพลงปิดเบรก
อ่า
ครับ
ในช่วงนี้กันดีกว่า
ครับผม
เดี๋ยวเราขออนุญาตยกเวทีนี้ให้กับน้องนะคะ
ครับ
ครับ
เอาเลยครับ
มีเพลง อะไร เอาเหรอเริ่ม
ไม่จำเป็นต้องสนใจ แค่อารมณ์ของคนที่มันแอบรักใคร ใจที่เทให้เธอไม่เคยหวั่นไหว อะไร คงไม่ผิดใช่ไหมให้ แค่ follow your timeline ดู status เธอแล้วมันก็ so fine ใครจะมาเม้นเธอเอาเลยช่างเขาตามสบาย
เทิงสาระบันเทิงแบบไม่จำกัดค่ายค่ะ
ว้าว บันเทิง
ว้าว อัปเดต เอาละค่ะคุณผู้ชมคะอัปเดตข่าวแรกวันนี้นะคะไปเรื่องราวที่หนิงปณิตาค่ะล่าสุดเนี่ยก็เกิดอาการบาดเจ็บหลายคนงงว่าเอ้ยเป็นอะไรนะคะเดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดข่าวนี้กันค่ะ
ครับผม ใช่อุบัติเหตุครับผม ใช่ครับผม
ค่ะพี่หนิงปณิตานะคะล่าสุดเนี่ยนะคะก็ออกมาระบุเลยนะคะถึงอาการที่บอกว่าโอ๊ยทำไมอยู่ๆเนี่ยต้องดามคออะไรแบบนี้เขาบอกว่ามันเกิดจากการที่เธอเนี่ยไปลื่นล้มในห้องน้ำนะคะโอ้โห
ใช่ครับผมอุบัติเหตุ
มันไม่ใช่แฟชั่นใหม่นะคะคุณพี่รุธเขาบอกว่าเจ็บมา
<laughs> ไม่ใช่ฮะ
สองสาม วันแล้วแหละแล้วก็หมอบอกว่าให้พักแต่ว่าตัวเองเนี่ยพักไม่ได้เพราะว่ารับงานไว้เยอะตอนนี้ก็เลยต้องเป็นแบบนี้ละค่ะพี่หนิง
ใช่ เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของเธอครับผม อืมครับ อ๋อแล้ว
น้ำก็ล้มลงไปแล้วด้วยแบบพอพอเรารู้ว่าขมำมันด้วยสัญชาตญาณเรากลัวจมูกก่อนอันดับแรก ก็เลยเงยคางเอาไว้ มันก็เลยเสยเข้าคางแล้วก็แบบ หมอเขาก็บอกว่าเอ็นข้างหลังอะค่ะเอ่อฉีกแล้วก็อักเสบก็ให้ล็อกเอาไว้ประมาณ สองสาม อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็หัวเราะ <laughs> แล้วเขาก็หัวเราะเสร็จแล้วเขาก็เลี้ยงดูแลดูลูกแทนอีกวันหนึ่งก็ไปอุ้มไม่รู้อะไรผิดท่าก็คอเคล็ดไปเหมือนกันค่ะ
แหม
ค่ะพี่หนิงบอกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ก็ ใช่ช่วงนี้ก็เลยไม่ต้องทำอะไรเลยมีอะไรก็ใช้คุณสามี
อืม ใช่ค่ะอ้อนคุณจินเข้าไปนะคะพี่หนิงค่ะ
ใช่ครับสบายไปเลยครับผม
ค่ะไปต่อกันที่อีกหนึ่งสาว
อ่ามาที่ข่าวต่อไปนะครับข่าวซุปตาสาวสวยของเราขวัญใจผมเลยคุณอ้ำพัชราภาเนี่ยได้ออกมาปฏิเสธเรื่องงานที่มีแผนงานแต่งงานกับหนุ่มแอมไฮโซซึ่งก็วอนสื่อว่าอย่าถามเรื่องนี้อีกเลยครับเรื่องแต่งงานของเธอเนี่ยเธอไม่อยากตอบนะครับ
อืม ค่ะ
ใช่ครับ ก็หายหน้าหายตาไปนานนะครับสำหรับซุปตาคนสวยของเรานะครับสาวอ้ำพัชราภาครับก็ทางรายการของเราเนี่ยได้ไปเจอเธอที่งานเอ่อเปิดร้านนะครับเธอไปร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนสนิทของเธอก็คือคุณเมพิชชนาธเนี่ย
ค่ะ
ในงานเปิดร้านอาหารเกาหลีชื่อว่าเลสซัน
อืม
รายการเราก็เลยไปถามว่าเอ๊ะจริงหรือไม่ครับคุณอ้ำครับที่ว่าเออมีข่าวว่าคุณอ้ำเนี่ยกำลังจะมีข่าวดีกับหนุ่มไฮโซ
ก็คือคุณแอมพิธานองโคสิทธิ์ในเดือนกันยายนนี้อ้ำก็บอกว่าโอ้ยยังไม่หรอกมั้งคะ
ใช่ อืม
ยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าตอนนี้อ้ำเลยบอกว่าเอางี้ละกันติดตามผลงานละครของอ้ำไปก่อนก็คือเรื่องพลาวตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ด้วย
ใช่ ใช่ครับผม พราวซึ่ง กำลังถ่ายทำอยู่ผมอยากจะบอกว่าจริงๆผมเล่นกับเขาด้วยนะเรื่องนี้
อืมเล่นเป็นพระเอกด้วยนะคะคุณผู้ชม
เป็นละครซ้อนละครในละครผมเป็นพระเอกคุณอ้ำเป็นนางเอก
เออนะคะ แล้วก็มีหนุ่มเป้อารักษ์ใช่ไหมคะ
คุยซะหน่อย ใช่เป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งที่เขาเขาเล่นด้วยกันอยู่ครับผมก็
ใช่ ที่ต้องเล่นด้วยกันนะคะเอาเป็นว่าใครชอบสาวอ้ำก็อย่าลืมติดตามแล้วกัน
ติดตามชมกันครับผม
ว่าจากสาวอ้ำไปแล้วก็คือไปงานเนี่ยแหละค่ะ The Red Sun เนี่ยก็คือเป็นร้านของคุณเมพิชนาถสาขากรคุณเมย์ก็เลยออกมาสัมภาษณ์กับนักข่าวนะคะบอกว่าดีใจมากเลยที่ว่าวันนี้เพื่อนๆเนี่ยมาร่วมงานของเมย์เนี่ยเป็นจำนวนมากเลยแล้วก็เมย์บอกว่าร้านนี้นะคะเมย์เนี่ยเปิดกับแฟนเก่าก็คือคุณเอกแล้วก็มีหุ้นกัน
ใช่ อืม ใช่ ใช่ครับ หุ้นส่วนทั้งหมดเจ็ดคนใช่ครับ
เจ็ดคนแล้วก็ลงทุนกันไปถึง สามสิบล้านรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ใช่ครับ อืม
ก็เอาเป็นว่างานนี้นะคะชื่นมื่นดีใจนะคะสำหรับสาวเมพิชญ์นาฏเพราะว่าคนไปร่วมงานเยอะมากแล้วก็มีหนึ่งในนั้นนี่คือเอกซึ่งเป็นแฟนเก่าแล้วตอนนี้เนี่ยคือหลายคนมาร่วมงานแต่ว่าไม่มีอดีตหวานใจที่เพิ่งเลิกกันไปแล้วก็ที่เพิ่งสึกออกมานั่นคือสารวัตรโจ้นั่นเองนะคะเพราะว่าคาดกันว่า ก็คือเมย์ก็ยังคงทำใจไม่ได้ด้วยนะคะแล้วก็
ทำใจไม่ได้ครับแหมนิดนึง
ก็ก็มีถามแต่ว่าก็ไม่ได้ตอบอะไรนะคะแล้วก็บอกว่าตอนนี้ไปซื้อแฟรนไชส์มาเท่าไหร่บอก
ใช่ฮะ สามสิบล้าน
อือหือ
ลงทุนไปโอ้โหก็แต่ว่ามันก็หารกันทั้งหมดเจ็ดคนนะครับผมก็ก็แบ่งๆกันไปนิดนึงใช่ฮะ
อือหือ น่าละค่ะเมย์ก็บอกว่าอย่างไรก็ตามวันนี้เมย์ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจเมย์แล้วเมย์ก็ดีใจมากแล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ
ก็ขอให้สาวเมย์นะครับประสบความสำเร็จนะครับกับกิจการร้านอาหารของเธอด้วยละกันนะครับผม
อ่ะละคะ
ครับผม
ปิดท้ายที่ข่าวสุดช็อกมากเลยคือน้องไม้พิรัตน์นิธิไพศาลกุลอยู่ๆเนี่ยมีข่าวว่าไปทำผู้หญิงท้องแต่เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเรา
ใช่ครับ ใช่ ก็ยังไม่มีการแถลงข่าวใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวถ้ามีเนี่ยเราจะมาบอกให้คุณผู้ชมฟัง
ใช่ยังไม่มีการติดต่อ มาแล้วเราก็สอบถามไปยังผู้ผู้จัดการส่วนตัวซึ่งก็คือน้องกวางนะคะล่าสุดก็บอกว่าคือยังไม่ตอบอะไรทั้งนั้นขอทำงานก่อนแล้วก็เดี๋ยวติดตามไม้แล้วกันว่าจะออกมาพูดอย่างไรก็เป็นวันพรุ่งนี้แหละค่ะเดี๋ยวคงจะมีความชัดเจนกันออกมานะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือว้าวอัปเดตทั้งหมดประจำวันนี้นะคะสาระบันเทิงแบบไม่จำกัดค่าย
คุณกวางครับ ใช่ ใช่ ใช่ฮะ ใช่ครับผม ใช่ครับผมก็
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับยังไงก็ติดตามกันต่อวันพรุ่งนี้ครับเราจะมีข่าวอะไรก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันทุกวันครับผมจันทร์ถึงศุกร์ครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว้าว บันเทิง